ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยา กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3 อำเภอชานุมาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยาตั้งอยู่เลขที่ 371 หมู่ที่ 8 ถนนหนองผือมุกดาหาร ตำบลโคกสาร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ คำขวัญของโรงเรียน ประชาร่วมใจ ใฝ่ศึกษา กีฬาดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวัฒเนนะเสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์
หาได้เปรียบเทียบปัญญา ขาวแดงโบกสะบัดขึ้นคราวใด เรื่องชื่อลือไกลคนเกรงขามงามสง่า ดังดวงอาทิตย์สถิตสว่างอยู่กลางนภา
โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ซึ่งเมื่อปีพุทธศักราช 2552 โรงเรียนได้รับการรับรองให้เป็นต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีใกล้บ้าน อีกทั้งยังเป็นโรงเรียนต้นแบบศูนย์เครือข่ายปฐมวัย โรงเรียนในโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ และโรงเรียนแกนนำเครือข่ายยุวทูตความดีของกระทรวงการต่างประเทศ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ปี 2558 โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน ครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนา สืบสานศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
มีวินัยคู่ใจทุกคน
บุคลากรของโรงเรียน มีนายสุพรรณหอมจำปา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีคณะครูจำนวน 30 คน พนักงานราชการ 3 คน ครูพี่เลี้ยงครูอัตราจ้าง 2 คน ธุรการ 1 คน เจ้าหน้าที่ห้องสมุด 1 คน นักการภารโรง 2 คน รวมทั้งสิ้น 40 คน โดยมีนายปัญญาผูเพชร เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางนวลจันทร์สุวรรณกูด เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นางวิลาวันสาวันดี เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล และครูวงศักดิ์ศรีชนะ เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2557 แบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน 95 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 415 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 179 คน รวมทั้งสิ้น 689 คน
ความหมายที่ลึกซึ้ง ในฐานะที วันนี้นะครับเราแต่งชุดขาว สำนวนไทยเราฟังไปแล้ว เราลองมาฟังสำนวนอีสานเราบ้างดู
วิทยา
ทุกเช้าของกิจกรรมหน้าเสาธงจะมีการฝึกสนทนาภาษาอังกฤษจากครูผู้สอนด้วยประโยคง่ายๆตามสถานการณ์ที่กำหนดสามารถฝึกฝนและนำไปใช้ได้จริงพร้อมเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
บริกรที่เป็นผู้ชายเขาพูดว่า waiter อ่ะออกเสียงดังๆพร้อมกันน้องประถม waiter อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะเรียกอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า waitress waitress
ผลงานและความภาคภูมิใจ ผลการแข่งขันกิจกรรมของโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยาในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 64 ประจำปีการศึกษา 2557 ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 ตุลาคม 2557 มีดังนี้
บ้านเคยอยู่เราเคยนอน เรื่องเกียรติกำจรเรื่องลือไกลคู่ไทยเอ่ย ชุมชนโคกสารวิทยารวมใจ หน้าที่ยิ่งใหญ่เด็กไทยใฝ่ศึกษา กีฬาดีมีชื่อก้องเกียรตินานมา สร้างศรัทธามีวินัยคู่ใจทุกคน ใช้คุณธรรมนำทางสร้างชีวิต ขัดเกลาจิตให้สว่างห่างความมืดมน ปัญญาค่ายิ่งใหญ่หนึ่งในสากล มีทรัพย์มากล้นหาได้เปรียบเทียบปัญญา ขาวแดงโบกสะบัดขึ้นคราวใด เรื่องชื่อลือไกลคนเกรงขามงามสง่า ดังดวงอาทิตย์สถิตสว่างอยู่กลางนภา ให้คุณค่าคู่กลางวันชั่วนิรันดร เรารักสามัคคีดีที่สุด มั่นคงดุจดารารายอยู่ในอัมพรชุมชนโคกสารบ้านเคยอยู่เราเคยนอน เรื่องเกียรติกำจรเรื่องลือไกลคู่ไทยเอ่ย
จากผลการแข่งขันที่ผ่านมา ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยาได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับภาค ณ จังหวัดสกลนคร 2 รายการ คือ 1. การแปรรูปอาหารระดับชั้นม.1 ถึง 3 ได้รางวัลเหรียญทองลำดับที่ 33 จาก 57 โรงเรียน 2. การสร้างเว็บเพจ CMS ระดับชั้นม.1 ถึง 3 ได้รับรางวัลเหรียญเงินลำดับที่ 19 จาก 60 โรงเรียน
มีชื่อ
จากการแข่งขันกิจกรรมในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 64 สรุปผลได้ดังนี้ 1. ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ จำนวน 29 กิจกรรม ได้เหรียญทอง 12 กิจกรรม เหรียญเงิน 9 กิจกรรม เหรียญทองแดง 4 กิจกรรม และได้เข้าร่วมอีก 4 กิจกรรม 2. ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน 2 กิจกรรม ได้รับรางวัลเหรียญทอง 1 กิจกรรม และเหรียญเงินอีก 1 กิจกรรม โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการเยาวชนคนดีรู้คุณแผ่นดินของมูลนิธิยุวทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ เมื่อวันที่ 12-16 พฤศจิกายน 2557 ครูและนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมณศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริณจังหวัดสกลนคร ซึ่งค่ายนี้ได้คัดเลือกตัวแทนยุวทูตความดีจำนวน 22 คน และครูจำนวน 8 คน ไปเปิดโลกทัศน์และเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นคือประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ 30 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 2558 นี้ ซึ่งผลการคัดเลือกดังกล่าวปรากฏว่ามีครูและนักเรียนโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยาจำนวน 2 คน ได้รับการคัดเลือกได้แก่ 1. นายประวรณัฐจันทร์สว่าง 2. เด็กหญิงวรรณิภาสาสี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากการที่โรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยาเป็นโรงเรียนแกนนำของเครือข่ายยุวทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ จึงได้จัดทำโครงการ 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นกระบวนการภายใต้แนวคิดการบูรณาการวิชาชีพ คงวิถีพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวิต เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของการดำรงตนในวิถีแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง โดยผ่านกระบวนการการระดมสมองและความคิด การฝึกฝน การลงมือปฏิบัติ เพื่อช่วยพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้สูงขึ้น รวมทั้งมีทักษะทางวิชาชีพ รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น รักการค้นคว้า การแสวงหาความรู้ที่สอดคล้องกับความสามารถและความต้องการของตนเอง อันเป็นพื้นฐานในการพัฒนาอาชีพเพื่อเติบโตขึ้นเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมให้ก้าวหน้าต่อไป เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2558 ได้จัดแสดงผลงานผลิตภัณฑ์ของแต่ละห้องเรียนจำนวน 21 ผลิตภัณฑ์ และได้คัดเลือกผลงานดีเด่น อีกจำนวน 6 ผลิตภัณฑ์นำไปจัดแสดงที่งาน Open House เปิดบ้านวิชาการของอำเภอชนุมาน เมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมา ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม สวัสดีครับ